เอาอีกแล้วเหรอลูก เอาอีกแล้วไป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 แล้วนะเพชรไปเอาคันนู้นลูกไปเอาคันนู้น
ของพ่อ
คันนี้ของพลอยลูก เออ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 พลอยก็ชอบเพชรก็ชอบแกล้งพี่เนาะแน่แน่อย่านะ
อย่าของพลอยนะ
เอาหมุนไปข้างหน้าสิลูกถีบไปข้างหน้า ใช้ขาก่อนใช้ขาก่อน ใช้ขาถีบ ใช่ใช้ขาเอาดันไปข้างหน้าดันดันรถไปก่อนดันรถไปก่อนไง ไหวไหม
ยายของกินข้าวด้วยค่ะยายแสน
เอาเดี๋ยวยายไปป้อนด้วยเดี๋ยวแป๊บนึง
ไป
อ่านั่นไงถีบหมุนข้างหน้านั่นไงหมุนข้างหน้าลูกอ้าวนั่นไงหมุนไปเลยหมุนรอบหมุนรอบอ๋อเพชรเกือบได้แล้วน่ะ โอเคนะคะเดี๋ยว ใส่กล้องหน้าก่อน เดี๋ยวยายจะไอ้นั้นด้วยป้อนด้วย
มองไปข้างหน้า ปั่นไปด้วย ปั่นรอบปั่นรอบไม่ต้องปั่นอย่างนั้นปั่นรอบไปข้างหน้า ปั่นไปทางนี้ มองไปข้างหน้า ไป
อ่าอ่าไปแล้วนี่เอาหมุนหมุนหมุนไปเลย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 เออหมุนขาไปเลย อ่าหมุนขาอ่าเกือบแล้ว
ปล่อยปั่นอีกข้างนึง
ยังไงยังไง เพชรไปแล้วอ่ะ
ปั่นไปปั่นไป
Because I knew you. Because I knew you.
นกพริมาภาค่ะ พากย์เป็นเอลฟาบ้าในเรื่อง Wicked for Good นะคะ วันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ค่ะ เราจะมาเรียนร้อง
ไปเอาคันไหนออกมาอีกเนาะเอามาเอามากัน เอามาหมดทุกคันอย่างนี้รถน่ะ เป็นคันไหนเอา
ลูกมันไม่ถูกข้างเดี๋ยวเดี๋ยวครับครับ ครับ เอาออกเอาออกเอาออก เออนี่มันถูกข้างไป
เออ
เออ เออขนาดนั้นแหละเอา ถ้าใครจะเป็น เอาอย่าทำเขาสิ อย่าไปทำเขาเขาล้มเขาก็เจ็บตัว ตัวเองก็หลีกเขาไปสิ เออ เอาพี่พลอย พลอยอ่ะ กินกล้วยจับกินกล้วยจับ ต้มกล้วยจับให้กิน ให้บอกให้ไปยืนตรงนั้นไม่ได้ เขาไม่ให้ยืนตรงนั้นน่ะมันจะ หัวซักหัวหันน่ะ
แม่ตากินด้วยอ่ะ
ได้ค่ะ โอเคเก่งมาก กินข้าวไปด้วยเล่นไปด้วย แม่ลูกอ้อ ไม่เอาเหรอลูก เป็นอีกแล้ว
น้องเปียกขอพี่แตง เจ๊ไปเอา
เปื้อนแล้วเปื้อนแล้วเปื้อนแล้ว
จ้า จ้าไปเอาไปเอาไปเอาไป
ไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้พูดพูดเล่นเฉยๆพี่พลอยพูดเล่นเฉยๆค่ะ จ๋า อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งเล่นก่อนค่อยกิน เล่นหนูกินข้าวเพิ่งเสร็จเนี่ยหนูเพิ่งอิ่มเนี่ย ไม่เอานะตาตาไม่ต้องตาม มันสกปรกห้ามไปจับโอเคไหมไหนลองกินดูสิ กินให้คุณยายดูซิว่าใครจะกินเก่งกว่ากันอ้าว
อุ้ยเสียงไหมคือยัน
อ่า อ่า โอ้โห เออกินสมอยากอีกอ่ะเอา คนหนึ่งจอบพันได้อยู่ <laughs> ได้แล้ว
อาจารย์ อาจารย์รู้ยัง
ใส่ด้วยเดี๋ยวย้ายมาดู <laughs> เผ็ดเผ็ดเผ็ด
นางตามน้องพาวุฒิ
ไม่เป็น ไม่เป็นเลยยายทำไม่เป็นเผ็ดจริงอ่ะพี่พลอยทำเป็นไหม อ้าวอันนี้ก็เป็นเนี่ย อร่อยอ่ะ กินให้หมดเลยนะลูก กินให้หมดขวดหนึ่งเลยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
มันหมด
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ชนแก้ว
อ๋อชนชน
ดิ้งมันหมดแล้ว
<laughs> ชนแก้ว
ขอพี่บอลมันหมดแล้ว
อ่าอ่าชนแก้ว โอ้โหพี่น้องเพชรเก่งจริงอ่ะ พระโท หมดจริงๆด้วยอ่ะโอ้ยสมอยากอีหลีอ่ะ เฮ้ย
อืม
พี่พลอยหมดยังโอ้ยพี่พลอยก็หมด พี่พลอยก็หมดเออ เออเก่งจริงๆกินข้าวก็เยอะ
ใครร้องไห้อ่ะ
กินนมก็เยอะไม่รู้อ่ะ
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ เออ ถ้าร้องไห้เหรอไปแล้วยายพาออกกำลังกายยายพาปั่น ก็เหนื่อยค่ะเหนื่อยบางแต่ก็เหนื่อยแต่ก็สนุกแต่ก็มีความสุข
他会说什么吃
อืมเอออ่ะ
吃
เออเออชูแวบอ่ะชูแวบชูแวบผลเขาเต้นไหนบ้าง
吃，还有什么吃
อืม
吃
ชัว
吃
ชัว ชอบพี่ชอบพี่ชอบ
猪。
อืมโอ้โห ไปไปไปปั่นเร็วๆอย่าอ้าว คนรถล้มทับเหรอ เออดีมากลูกดีมาก
นั่ง
เพราะว่าคอยบอกว่าบ่อยไห้
แล้ว
ใช่ละ บอกว่าอย่าห้องอย่าไห้หลายคอยว่า
เอามาตัดตาไม่ได้ทุกเลยตัดตา
ไหน ลูกเขาอยู่ใส่โอ้ยญี่ปุ่น
เอา มันหมดมันหมดก็ตกจุ่มปองจุ่มกัน